เหมือนครั้งที่แล้วเราอัพเล่นๆนะฮะลองอัพดู EP 1ปรากฏว่าเสียงตอบรับเป็นไงวะ
สำหรับผมโอเคนะตอนแรกผมคิดว่าจะโดนด่าเยอะ
สรุปคือมีแต่คำชม
โอ้โหด่าหนักกว่าเดิมอีกอาจารย์
สามารถติชมเข้ามาได้เลยนะครับว่าจะความคิดเห็นของคุณจะเป็นอะไรหรือว่าจะให้พวกเราเปรียบเทียบสังเวียนธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ระหว่างโค้กกับเป๊ปซี่ระหว่างอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกท่านสนใจนะครับเพราะฉะนั้นเคสวันนี้เนี่ยจะเป็นเคสของธุรกิจสตรีมมิ่งครับผมระหว่าง Netflix และ HBO ครับผม
HBO ครับ
สวัสดีครับผมกลับมาเป็น EP ที่ 4 แล้ว UBS Business Talk นะครับวันนี้เรากลับมากับสถานที่ใหม่
ที่ไหนครับอาจารย์
คณะบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสตูดิโอของคณะนะฮะที่เราจะมาอัดรายการหลายๆรายการที่นี่นะครับผมสำหรับวันนี้ที่เราจะพูดกันเป็นเคสสังเวียนธุรกิจระหว่าง2บริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นบริษัทสตรีมมิ่งนะครับผมออสชอบดูซีรีส์พวกหนังนี่ชอบดูไหม
น้อยนะครับถ้าเป็นซีรีส์ผมจะดูน้อยมาก
ซีรีส์ดูน้อยนะ
ผมดูอยู่แค่2 ซีรีส์ถ้าเป็นแบบพันธุ์แท้จริงผมดูแค่ Game of Thrones กับ Breaking Bad ส่วนซีรีส์อื่นผมก็ดูแบบปะปายก็ไม่ได้ขนาดนั้น
อ๋อโอเค แสดงว่าแนวของออสนี่จะดูทั้งของ HBO ซึ่ง Game of Thrones เป็นซีรีส์เรือธงของ HBO
ใช่
ถ้า Breaking Bad นี่มันก็จะมีใน Netflix อีก
มีใช่ครับมี
มีใน Netflix เพราะฉะนั้น2เคสนี้จะเป็น2เคสระหว่าง Netflix และ HBO ครับผม HBO เนี่ยอายุยาวนานมากเลยนะตอนนี้ถ้ารวมปีนี้นะฮะ2020เนี่ยมีอายุประมาณ47ปีแล้วนะฮะ HBO
47ปี
แต่ Netflix เนี่ยเพิ่งจะมีครึ่งหนึ่งเองไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ22ปีครับผมเมื่อสักผมเล็กๆนะฮะผมจำได้ว่า HBO
ขนาดไหนฮะเท่านี้ฮะ
จำความได้เลยช่วงแบบเคเบิลทีวีดังๆอ่ะ HBO อ่ะจะไปผูกกับบริษัทที่ชื่อว่า UBC UBC เนี่ยจะมีถ่ายทอดทั้งฟุตบอลจะมีถ่ายทอดทั้งพวกหนังนะฮะแล้วก็
BC
HBO เนี่ยจะเป็นหนึ่งในลิขสิทธิ์ที่ UBC ได้ในตอนนั้นนะครับจานก็รู้จัก HBO มาจากตอนนั้นนั่นแหละฮะ HBO เนี่ยตอนที่ไปอยู่กับ UBC เนี่ยเขาเป็นการขายสิทธิ์ครับขายลิขสิทธิ์ในการเผยแพร่ให้กับ UBC หลังจากนั้นพอ
อืม
UBC ถูก True Take Over ไปก็เปลี่ยนชื่อเป็น True แล้วก็พอหลังจาก True เนี่ยเพิ่งมาน่าจะสักปี 2015เนี่ย AIS Play ครับมาเป็นคนได้ลิขสิทธิ์ในการเผยแพร่
อืม
HBO ครับผมแต่ปัจจุบันหมดแล้วนะปัจจุบันไม่ใช่ของ
เดียว หมดแล้วเหรอ
AIS Play แล้วฮะจะเป็นตอนนี้รู้สึกทำอิสระแล้วฮะแต่ว่าเขาจะมี
เป็นของใครฮะ
partner เป็น 3BB
อ๋
ครับผมอันนี้คือเรื่องของHBO นะฮะแต่ HBO เนี่ยถ้าพูดไปเมื่อสักเมื่อกี้ย้อนกลับไปสัก20 ปีที่แล้ว 20 ปีที่แล้วมาจนถึงสัก 5 ปีที่แล้วเนี่ย HBO คือเบอร์หนึ่งเว้ยในเรื่องของระบบสตรีมมิ่งแต่พอมาสัก
ใช่ใช่ใช่
5 ปีที่แล้วเนี่ยแกโดนแซง
ประมาณ2014ใช่ไหมฮะ
ประมาณ 2015 ครับ
15
พอปี 2015 บริษัทที่แซงชื่อว่า
Netflix
Netflix ใช่แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้นะฮะถ้าวัดกันตามรายได้ปี 2019 เนี่ย HBO มีรายได้อยู่ที่ประมาณ 1,810 ล้านเหรียญครับผม
อืม
ในขณะที่ Netflix เนี่ยมีรายได้อยู่ที่ประมาณ 21,160 ล้านเหรียญครับผม
เยอะมากอาจารย์
โคตรเยอะมันประมาณ 4 เท่านะ 4 เท่า
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นเพิ่งถูกแซงเองเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะฮะผู้ติดตามนะฮะยอดผู้ติดตามของ HBO เนี่ยอยู่ที่ 142 ล้านคน ในขณะที่ของ Netflix เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
50
169 ล้านคน
ก็ไม่ได้ห่างกันมากนะ
ใช่แต่ถ้าเปรียบเทียบความหลากหลายอ่ะมันค่อนข้างห่างอยู่
ถ้ามา
เพราะว่า HBO เนี่ยส่วนใหญ่ประเทศทางตะวันตกดู พวกอเมริกา
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่
พวกอังกฤษจะดูของ HBO แต่ของ Netflix เนี่ยฝั่งเอเชียดูเยอะตลาดเอเชียเติบโตมากนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบระหว่างประเทศนะฮะ Netflix มีจำนวนผู้ใช้งานทั่วโลกนะ 190 กว่าประเทศทั่วโลกแล้วนะ ต่างกันที่ HBO HBO ปัจจุบันมีแค่ 50 ประเทศ
50 ประเทศ
ถูกต้องครับผม
โอ้ถ้าเป็นประเทศที่ดูนี่ห่างกันเยอะ
ใช่ ใช่แล้วครับอ่ะมาดูซีรีส์แต่ละซีรีส์ก่อนเผื่อทุกท่านเป็นคอซีรีส์นะฮะ ซีรีส์เนี่ย ทั้ง HBO และ Netflix เนี่ย ก็จะมีซีรีส์แนวชนกันครับ
อืม
ซึ่งเวลาวัดเรตติ้งเนี่ย จริง ๆ วัด ไม่มี index หรือไม่มีข้อมูลจากเว็บไซต์ไหนที่จะมาบอกว่าเรตติ้ง อันนี้ดีกว่าอีกอันหนึ่งเนี่ย ผมก็เลยใช้ตัว Index ที่เป็นของ IMDb ฮะ Movie Database นี่แหละฮะมาเป็นตัวว่าคนเข้าไปโหวตคนเข้าไปรีวิวซีรีส์ไหนมากกว่า
อืม
อ่ะ มาเรื่องซีรีส์ที่เป็นซีรีส์เรือธงแล้วครับ เรือธงเนี่ยมองได้อย่างเดียวเลยว่า HBO มีเรือธงตัวเดียว และทุกวันนี้ยังไม่มีตัวทดแทนเลยตัวนั้นมีชื่อว่า
Game of Thrones
Game of Thrones ครับ แล้วก็มีทั้งหมด 8 ซีซั่น
ใช่
มาจนถึงวันนี้จบไปแล้วครับ จบไปแล้ว
อาจารย์นี่แฟนตัวยงใช่ไหมฮะ
แฟนตัวยงมาก ๆ ครับ เพราะฉะนั้นถามอะไรเป็นอับดุลถามได้ตอบได้เลยครับ
ตอบได้ตอบได้
เออ แต่ว่า Netflix เนี่ยพยายามเดินเส้น Game of Thrones ตัวหนึ่งด้วย ซีรีส์ที่เขาจะมาชนนะ มีชื่อว่า
The Witcher
The Witcher ครับผม The Witcher เนี่ยแน่นอนว่าคล้ายๆกับ Game of Thrones ตรงที่เขาเป็นนิยายมาก่อนนะ
ใช่ใช่ครับ
พอเป็นนิยายมาก่อนเนี่ยเขาอยากจะเอานิยายที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมาสร้างเป็นหนังบังเอิญว่า The Witcher เนี่ยมันไปดังกับเกมก่อน
ใช่จริงๆไม่ใช่ประสบความสำเร็จแค่นิยายกับเกมก็ประสบความสำเร็จมาก
อืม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  ประสบความสำเร็จมากเลยนะ
ใช่ฮะ
แล้วก็เป็นของประเทศอะไรนะโปแลนด์ไหม
ก็จำไม่เหมือนจำไม่ได้
เออประเทศแนวที่เราไม่ค่อยรู้จักมากอะครับผม เพราะฉะนั้นเขาเอาตัวเนี้ยเป็นเรือธงใหม่ แล้วก็เพิ่งจะมีซีซั่นแรกไปเมื่อปีที่แล้วนะปลายปีที่แล้วครับผม
ใช่ฮะ
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นเรือธงมากๆเหมือนกัน แล้วก็แฟนคลับคนไทยก็เยอะ ชื่อเรื่องว่า
Stranger Things
Stranger Things นะ ครับ
Stranger Things yeah yeah
นะครับ
Yeah yo
ตัวนี้เนี่ยมี3ซีซั่นแล้วยังทำต่อไปอีกเว้ยพอยังทำต่อไปไอ้ความคิดเห็นส่วนตัวนะผมชอบธีมของมันที่ทำให้มันเป็นยุค 80 นะ
อือฮึ
มันมีเพลงแบบ 80 มันมีแบบห้างแบบ 80 ช่วงรุ่งเรืองตรงนั้นนะ
เออจริงๆผมก็ชอบแนวยุคนั้นนะแต่ผมยังไม่มีโอกาสได้ดูเหมือนกันไอ้เรื่องเนี้ย
นะ สไตล์การแต่งตัวใช่เลยฮะการทำ เมืองนั้นขึ้นมาทำให้เป็นอเมริกายุค 80 ควรไปดูเป็นเรื่องที่ไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้เข้าใจยากก็ดูได้สนุกสนุกไม่เหมือนกับพวก Game of Thrones ไม่เหมือนกับ The Witcher ที่มันจะมีรายละเอียดมันจะมี background พื้นหลังเยอะหน่อยนะครับไอ้นี่คือซีรีส์เรือธงของทั้ง2บริษัทนะครับผมถ้าวัดกันตามเรตติ้งแน่นอนถึงจะเอา
เยอะกว่า เรือธง
Game of Thrones กับ The Witcher มารวมกันอ่ะ ถึงจะเอา Stranger Things กับ The Witcher มารวมกันยังไม่เท่า
The Witcher
Game of Thrones อันนี้คือเรตติ้งนะครับของ
Game of Thrones ใช่
HBO ดีกว่า
ไม่ใช่แค่ในเอเชียใช่ไหมครับ Game of Thrones
ทั้งโลกครับ
ไม่ใช่แค่บ้านเราคือทั้งโลก
ใช่ใช่เป็นที่นิยมมากๆนะครับมาดูซีรีส์ในอนาคตที่น่าจับตามองนะครับผมจะขอเปิดด้วย
อ่า
HBO ก่อน HBO เนี่ยซีรีส์ที่เขาไปซื้อมาแล้วเว้ยแล้วก็อ่ะขอพูดเมื่อกี้ Game of Thrones เนี่ยจบไปแล้วนะครับแต่ว่าเขาจะมีภาค Spin Off ครับผมไอ้ภาค Spin Off เนี่ยมีชื่อว่า House of the
ภาคเสริม Dragon
Dragon นะครับผมภาคนี้กำลังสร้างอยู่ตอนนี้โควิดช่วงนี้โควิด
อาจารย์คิดว่ามันจะประสบความสำเร็จเท่ากับภาคต้นฉบับไหม
ไม่น่า อย่างนี้ทำไมผมถึงมองว่าไม่น่าเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะเขามีวัตถุดิบที่ดีอ่ะเขามีนวนิยายของลุงจอร์จอาร์อาร์มาตินอ่ะ
ใช่ฮะ
เรียบร้อยแล้วฮะถึงประมาณเล่มที่4เล่มที่5เขาถึงเริ่มสร้างซีรีส์แต่มาวันนี้ถ้าเขาจะสร้างตัว spin-off อ่ะเขาไม่ได้ตั้งต้นจากตัวนวนิยายตัวนั้นแล้วเว้ย
อ่าอ่าอ่า
มันก็เลย
เหมือนว่า make ขึ้นมาใหม่สร้างขึ้นมาใหม่ฮะ
ใช่คืออาจจะมีพล็อตเรื่องให้คร่าวๆแต่รายละเอียดอ่ะคนที่จะเป็นผู้กำกับอ่ะคนที่จะเป็นคนเขียนบทอ่ะ
คงไม่
รับศึกหนักเราคิดว่าน่าจะไม่ปังเหมือนเมื่อก่อนไอ้นี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับจะมีอันอื่นอีกเป็นการซื้ออะไรที่ประสบความสำเร็จมาแล้วมาทำซีรีส์ยกตัวอย่างครับเกมที่ชื่อว่า
อ่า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 
The Last of Us เกมนี้ประสบความสำเร็จมากเลยนะ
The Last of Us ใช่ใช่
โคตรประสบความสำเร็จเลยแล้วก็เป็นPS4 Exclusive ไหม
ใช่ครับเป็น Exclusive
บนเครื่องเล่น PS4 นะครับ
ที่ผมไปดูข้อมูลมาเหมือนบอกว่า
อืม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 
ถ้าเขาจะให้ซีตอนนี้ซีรีส์นี้กำลังสร้างอยู่ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ถ้าจะออกมาก็ต้องรอเกมภาคที่2ออกมาก่อนถึงจะปล่อยให้ซีรีส์นี้ออกมาใช่
อ๋อครับ ครับครับแต่เนื้อเรื่องมันจะไปเหมือนภาคหนึ่งไหม
ซึ่งตอนนี้ก็ เหมือนจะดำเนินต่อฮะดำเนินภาคต่อเอลลี่ต่อจากเมื่อเอลลี่โตขึ้นแล้วก็อะไรต่อ
อ๋อ อ๋อ หนังพอรู้ไหมพอรู้ไหมไอซีรีส์
ก็น่าจะดำเนินเรื่องคล้ายๆแบบ
คล้ายๆภาคหนึ่งนะ
คงเปลี่ยนน้อยอะผมว่าใช่เพราะว่ามัน
อืมอืมอืม ครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ครับครับก็มีวัตถุดิบที่ดีฮะเพราะมันประสบความสำเร็จไปแล้ว
ใช่ฮะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮะเพิ่งได้มาหมาดๆรางวัลออสการ์เมื่อต้นปีที่ผ่านมาฮะบองจุนโฮครับจาก Parasite ครับผม ซึ่งกวาดรางวัล Best Picture นี้ได้นะครับ แล้วก็รางวัลต่างประเทศยอดเยี่ยม แล้วก็ผู้กำกับยอดเยี่ยมก็ได้อีก เพราะฉะนั้นเขาไปเอาตัวที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยกลับมาสร้างเป็นมินิซีรีส์ของ HBO
จริงๆเรื่อง Parasite เขาก็
อืมอืม
ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ช่วงที่มันมีการประกวดหนังอะไรต่างๆก็ได้รางวัลมาเยอะ
อืม อืมอืมอืม ได้รางวัลมาตลอด
ช่วงนั้น ออสการ์ก็ไม่น่าจะหลุดหรอกตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์มีประโยคเด็ดของหนังอาจารย์อาจารย์จำได้ไหมทวนเข็มนาฬิกาอาจารย์
อะไรฮะ
ทวนเข็มนาฬิกา
ใคร get ก็ get นะ ใครไม่ get ก็ปล่อยผ่านนะครับ มุกนี้กลับไปดูกันแนะนำให้ดูหนังก่อนเอ้าดูหนังก่อน แล้วค่อยมาจับคำพูดที่ออสมันพูดเมื่อกี้นะครับผม
อ๋อ
มาดูฝั่งของ Netflix ผมมองว่าซีรีส์ที่น่าจับตามองของ Netflix เนี่ยมีตัวเดียวเลยครับวันนี้ซีรีส์ตัวนั้นคือ
One Piece Live Action
One Piece Live Action ครับผม คือเขาพยายามที่จะไปซื้อมังกะที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เอามาทำเป็นซีรีส์ครับ เอามาทำเป็นคนแสดงจริงๆ One Piece ครับผมจะได้เข้ามาฉายในช่องของ Netflix ซึ่งสตูดิโอที่ทำถ้าผมจำไม่ผิดนะ ชื่อว่า Tomorrow Studio เป็นสตูดิโอที่ทำ Prison Break แล้วเขาการันตีว่าเขาจะทุ่มงบต่อตอนในการทำ
เบรก
One Piece มาก ๆ ครับ แล้วคนที่เขามากำคนที่เป็นโปรดิวเซอร์
ครับ
แกบอกว่าแกเป็นแฟน One Piece ด้วย แล้วแกจะไม่ทำให้แฟนแฟน One Piece ผิดหวัง เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูว่า
ก็อยากเห็นเหมือนกันว่า One Piece Live Action นี้จะเป็นยังไงมันจะออกมาแบบไหน
ใช่ครับผม เรามาพูดเรื่องของกลยุทธ์ต่อไปนะฮะว่ากลยุทธ์การตลาดอะไรที่ทำให้
ครับครับ
Netflix เนี่ยสามารถชนะ HBO ขึ้นมาได้ภายใน 5 ปีที่ผ่านมานะฮะ โอเคครับ ต่อไปเราจะมาพูดเรื่องของกลยุทธ์นะฮะว่าทำไมตอนปี 2015 เนี่ยทำไม Netflix ถึงสามารถแซง HBO ขึ้นมาได้ ผมจะเป็นการวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะ แล้วก็ผมมองไว้ 4 กลยุทธ์ที่ทำให้ตัวของ Netflix ชนะ HBO
มาจนถึงปัจจุบันใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับมาปัจจุบันก็ยังครองตลาดเป็นเบอร์หนึ่งทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในทั่วโลกต่างประเทศนะครับผม กลยุทธ์แรกเนี่ยขอใช้ชื่อกลยุทธ์ว่าเครือข่ายสี่สหาย
สี่สหายทะลวงโลก ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> คืออะไร เครือข่ายสี่สหายแบบนี้อ๋อคือระบบของ Netflix เนี่ยหรือระบบสตรีมมิ่งเนี่ยเป็นระบบที่เขาเรียกว่า Home Entertainment ครับไอ้ Home Entertainment เนี่ยไว้สำหรับทำสื่อบันเทิงผ่านครอบครัวผ่านบ้านพ่อแม่ลูกมานั่งดูด้วยกันไอ้นี่คือ Home Entertainment เพราะฉะนั้นคอนเซปต์แรกที่
อ่า
Netflix ทำเนี่ยแน่นอนว่าเขาปล่อยเช่าเป็นระบบ Subscription
Subscription คือสมัครสมาชิกเพื่อรับความบันเทิงอะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่จ่ายรายเดือน
จ่ายรายเดือน
ของ Netflix เนี่ย 419 บาท สามารถดูได้ 4 Account นะครับไอ้นี่คือแพ็กเกจบนสุดของ Netflix เพราะฉะนั้นถ้ามันจะเข้าคอนเซปต์กับ Home Entertainment เนี่ยหมายความว่าครอบครัวหนึ่งครอบครัวนะมีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูกอาจจะลูก 2 คน ถ้าพ่อเป็นคนตัดสินใจคนเดียวเนี่ยในการจ่ายค่าสมาชิก แล้วก็ให้ลูกๆทั้งครอบครัวดูทั้งระบบเนี่ย
อืม
มันหมายความว่าพ่อเป็นคนตัดสินใจคนเดียวเว้ยวันที่พ่อไม่ว่าง วันที่ พ่อไม่มีโอกาสได้ดูวันที่พ่อคิดว่าไม่จำเป็นแล้ว
เบื่อแล้วไม่อยากดูแล้ว
พ่อเป็นคนเดียวเลยที่จะตัดสินใจว่าจะไม่จ่ายเงินให้ Netflix
แล้วถ้าบ้านนั้นแม่ใหญ่อาจารย์แม่ใหญ่กว่าพ่อ
อันนั้นว่าอย่างเรื่อง
ว่าอีกเรื่องหนึ่ง
อันนั้นว่าอย่างเรื่องถ้าแม่มีเวลาว่างมากพอ
แม่บอก แม่ไล่พ่อไปจ่ายกูจะดูแม่บอก
เพราะฉะนั้นไอ้นี่คือระบบที่เราเรียกว่า Home Entertainment แล้ว Subscription ทำตลอดนะฮะแต่ว่าพอเขาเริ่มเข้ามาในบางประเทศแบบในเอเชียเนี่ยเขามองว่าระบบแบบนี้มีความเปราะบาง
ครับ
เพราะวันไหนก็ได้พ่อสามารถที่จะ cancel ยกเลิกการสมัครสมาชิกนี้ตลอดเวลานะแต่พอเขาเปลี่ยนกลุ่มคือกลุ่มอะไรฮะคือกลุ่มออสนี่แหละ
สมาชิก วัยรุ่น
คือกลุ่มของวัยรุ่นคือกลุ่มของนักศึกษาเพราะเขามองว่า419
วัยรุ่นนักศึกษา
บาทเนี่ยมันจะตกคนละประมาณ
5 บาท
105 บาทเองแล้วมันทำให้เครือข่ายนี้สมมติว่ามีคนแรกอยากดูมากๆสมมติว่าออสอยากดูมากๆคนที่1กับคนที่2เนี่ยมันจะไปชวนเพื่อนคนที่3คนที่1 2 3ไปชวนเพื่อนคนที่ 4มันก็จะเป็นเครือข่าย4สหายแบบที่ว่าเครือข่าย4สหายเนี่ยสมมุติว่ามันดำเนินการกันแบบนี้ไปเดือนที่2เดือนที่3นะแล้วมี1คนในนั้นเนี่ยอยากที่จะออกไปมันจะทำให้ระบบ3สหายที่เหลือเนี่ยต้องไปหาไอ้สหายคนที่4เข้ามาทดแทนเพื่อนเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เครือข่ายของการเป็น
คนที่สี่ ออก อ่า
Netflix เนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นไม่เบาบางเหมือนครอบครัวที่พ่อมีอำนาจตัดสินใจคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่คือกลยุทธ์แรกกลยุทธ์4สหายนะครับกลยุทธ์ที่2ผมขอใช้คำว่ากลยุทธ์ต่อเอเชียเพราะหลายบริษัทเนี่ยทุกท่านลองคิดดูพวกบริษัทที่ทำระบบสตรีมมิ่งที่ชื่อดังนะฮะในโลกนี้ทั้ง Amazon Prime ทั้ง
ครอบครัวใช่ เอ้ย อ่าฮะ
Disney Plus ทั้ง
นี่ plus
Netflix HBO Hulu ไอ้พวกนี้มาจากอเมริกาหมดเลยฮะเพราะฉะนั้นการที่มาจากอเมริกามันหมายความว่าเขาเป็นภาษาอังกฤษ Original Content เขาภาษาอังกฤษเลยแล้วการที่ภาษาอังกฤษเริ่มต้นในการทำซีรีส์เนี่ยเขาก็ต้องขยายไปพวกยุโรปก่อนพวกประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษก่อนเพราะฉะนั้นวันที่
ใช่ครับใช่
Netflix รู้สึกว่าต้องขยายมาทางเอเชียแล้วเพราะลูกค้าทางฝั่งเอเชียเยอะมากๆนะฮะสิ่งที่เขาทำคือเขาต้อง
แปลภาษา
ใช่ครับเขาต้องลงงบการตลาดไปกับตลาดท้องถิ่นแต่ละประเทศโดยเฉพาะงบในการแปลภาษาทั้งซับไตเติลทั้งภาคไทยนะเพราะอย่าลืมว่าถ้าสมมติว่าดูซีรีส์สักเรื่องหนึ่งเนี่ยออสจะดูซับไทยหรือภาคไทยเอา
ซับไทยฮะ
ซับไทยนะ
ส่วนตัวผมซับไทยนะ
อ๋อซับไทยแต่มันก็มีตลาดอีกส่วนหนึ่งที่จะดูภาคไทยนะเพราะฉะนั้น
ภาคไทยอันนี้ส่วนตัวนะอาจารย์ผมว่าเวลาดูซีรีส์เวลาเราฟังน้ำเสียงที่เป็นภาษาแม่ของเขามันอินกว่าแล้วเราอ่านซับ
อืมอืมอืม อืม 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 อืมอืมอืม
มันรู้สึกแบบมี impact กับเรามาก
เนาะ แล้วก็ได้เหมือนเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีตลาดอีกส่วนหนึ่งฮะที่ต้องการภาคไทยในขณะที่เหมือนของ
ใช่ใช่ใช่ไปในตัวด้วย
HBO ที่มาบุกในไทยเนี่ยน้อยมากที่จะหาภาคไทยอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
น้อยมากที่จะหาได้นะครับแต่ว่า Netflix เขาลงทุนในเรื่องนี้นะครับอันนี้คือกลยุทธ์ในการเจาะเอเชียไม่ได้เฉพาะในประเทศไทยนะยังมี ในประเทศอินเดียก็ใช่ไต้หวันนี่ก็ใช่ฮ่องกงนี่ก็ใช่เกาหลีญี่ปุ่นนี่ก็ใช่ฮะแต่วันนี้จีนยังไม่ใช่สำหรับ Netflix นะครับผมกลยุทธ์ที่
ไต้หวัน ญี่ปุ่น ยังไม่ใช่
3 ผมอยากจะใช้คำว่าเป็น Original Content คำว่า Original Content เนี่ยมันจะพ่วงไปกับกลยุทธ์ที่ 2 เมื่อกี้ คือกลยุทธ์ที่เจาะเอเชีย เพราะ Original Content ของ Netflix ในวันนี้เนี่ยเขาอยากจะให้งบกับบริษัทท้องถิ่นให้งบกับบริษัทที่เป็นประสบความสำเร็จทางด้านการทำหนังมาแล้ว
ครับ ในพื้นที่นั้น
ในพื้นที่นั้นๆในประเทศประเทศนั้นเพื่อที่จะให้ผู้กำกับเนี่ยไปสร้างหนังที่เป็น
ๆนั้น
Original Content ของ Netflix โดยภายใต้การควบคุมการผลิตโดย Netflix ครับผม
โอเค
ยกตัวอย่างประเทศไทยเคยดูไหมนี่เรื่องนี้
ยังไม่เคยดูเหมือนกันนะ
เรื่องเคว้งครับอาจารย์ดูแล้วอ่ะ
เคว้ง เป็นไงฮะอาจารย์
เคว้งครับ
เคว้งสมชื่อเลย
เคว้งสมชื่อเลยครับผม ลองไปดูครับ เรื่องเคว้งเป็น Netflix Original ของประเทศไทยเรื่องแรกเลยนะฮะ มาวันนี้ยังเป็นเรื่องแรกและเรื่องเดียว ยังลุ้นอยู่ว่าจะมีซีซั่น2ไหมนะฮะ เพราะฉะนั้นนอกจากประเทศไทยเนี่ยก็จะมีประเทศอื่นอีกทั้งOriginal Content ของเกาหลีนี่เยอะมากครับ
โอ้ใช่ครับใช่ใช่
อินเดียนี่ก็มีแล้วก็ไต้หวันนี่ก็มี
อินเดียก็มี
ญี่ปุ่นนี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้คือให้งบเพื่อที่จะสร้าง
ทั้งซีรีส์ทั้ง หนังทั้งภาพยนตร์ใช่ไหมครับ
Original Content ตัวเอง ใช่แล้วครับ ใช่แล้วฮะทั้งหนังด้วยทั้งซีรีส์ด้วยนะครับ มาต่อ Original Content อันที่ 2 ที่ผมดูว่ามันน่าสนใจนะ คือการเอานวัตกรรมมาบวกกับ Original Content ของ Netflix อย่างเงี้ยเคยได้ยินคำว่า Interactive Film ไหมครับ
คุ้นๆอยู่ฮะ
Interactive Film คือแบบนี้ฮะ สมมุติว่าเราเป็นผู้ชม เรามีรีโมท1ตัวเนี่ย แล้วเราดูหนังหนึ่งเรื่องนะ เราสามารถที่จะบังคับให้ตัวละครตัวนั้นเนี่ย ก็สามารถเลือกทิศทางหนึ่งได้ เลือกอีกทิศทางหนึ่งได้
ในการดำเนินเรื่อง
ถูกต้อง
ผ่านตัวเรา
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าออสดูกับอาจารย์ดูเนี่ยอาจจะมีตอนจบไม่เหมือนกัน เพราะการเลือกเส้นทาง B แล้วออสอาจจะเลือกเส้นทาง A เส้นทาง A มันอาจจะพาไปถึงจุดจบอีกแบบหนึ่งแล้วเส้นทาง B มันอาจจะไปจุดจบอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นไอเนี้ยฮะคือที่เขาเรียกว่า interactive film ซึ่ง Netflix เนี่ยมีอยู่เรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่า Black Mirror Bandersnatch ครับผม
แต่ว่าผมจะเคยเห็นเป็นสารคดีท่องเที่ยวของแบกิวจางรู้จักไหมครับ
รู้จักรู้จักเออยังไง
ไอ้ผมเคยไปดูอยู่มันจะมีให้เลือกเส้นทางอยู่
อ่าอย่างงั้นแหละใช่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 เออได้ดูเหมือนกันได้ดูเหมือนกัน
แบบจะเดินข้ามทางจะใช้ไม้จะปีนจะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออสนุกนะมันเหมือนแบบเราไปมีส่วนร่วมนะเราไปมีส่วนร่วมกับการผจญภัยนั้น
ใช่ใช่ครับ แล้วอย่างนี้ production การถ่ายทำเขาต้องถ่ายหลายรอบไหมอาจารย์
ถ่ายหลายรอบมากเออมันต้องกลับมาถ่ายใหม่กลับมาดูตอนจบใหม่วางแผนใหม่แบกิลนั่นก็สนุกเหมือนกับมันจะไปหาอาหารใช่ไหมแล้วจะให้ไปกินงูหรือกินแมลงโอ้ย
เหนื่อย อะไรฮะ กินอะไร
สนุกสนุกสนุกฮะแล้วก็รู้สึกว่าเราสามารถที่จะควบคุมโชคชะตาชีวิตของคนคนนั้นนะครับอันนี้ก็เป็น Interactive Film ซึ่งเป็นนวัตกรรมของ Netflix นะยังรอเรื่องต่อไปว่าเรื่องอะไรจะมานะกลยุทธ์สุดท้ายนะครับคือกลยุทธ์การทำการตลาดด้วยตัวเองอย่างนี้เผอิญว่าอาจารย์เนี่ยเคยทำเพจที่เป็นเพจเกี่ยวกับหนังเกี่ยวกับซีรีส์มาก่อนแล้วอาจารย์เคย co กับทั้งของ HBO และ Netflix
ครับผม
ข้อแตกต่างมันคืออย่างนี้ออส HBO เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย AIS Play เป็นคนได้ลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอด AIS Play เนี่ยเขาจะติดต่ออาจารย์มาเองเขาจะติดต่อด้วยตัวเองเลยคนที่ทำนะฮะแต่ว่าก็ไม่ใช่ของ HBO อีกแต่เป็นคนซื้อลิขสิทธิ์มาทำการตลาดเอง แต่ของ Netflix เนี่ยเขาทำการตลาดด้วยตัวเองถึง
คือลงมาเล่นเองเลย
ใช่เขาอยู่ในไทยเนี่ยแหละ มีออฟฟิศในไทย เขาอาจจะจ้างเงี้ย ad agency ตัวกลาง
ครับครับ
ซึ่งมาคอยคิดแคมเปญการตลาดให้ พอมาคอยคิดแคมเปญการตลาดให้เนี่ยเขาจะได้ดูฐานลูกค้าโดยใกล้ชิดครับผม เพราะฉะนั้นการเล่นของ Netflix เนี่ยเขาสามารถที่จะวางกลยุทธ์การตลาดได้แบบ real time เลยครับ ผมยกตัวอย่างนะฮะ เคสการตลาดของ Netflix เนี่ยเขาเนี่ยช่วงปีใหม่เขาพยายามทำป้ายคือช่วงปีใหม่เนี่ยคนจะออกต่างจังหวัดใช่ไหมไปเที่ยวต่างจังหวัดเผอิญว่า Netflix ไปทำป้ายแบบนี้ฮะ ปีใหม่เปลี่ยนใจยังทัน ไม่ไปไหนไป Netflix เขาจะเขียนป้ายแบบนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะมี insert ขึ้นให้ดูนะฮะ แบบนี้มันหมายความว่าคนที่รู้สึกว่ารถมันติดจังเลย จะออกไปต่างจังหวัด โอ้ยอยู่บ้านดีกว่า
อยู่บ้านดีกว่า
อยู่บ้านแล้วทำอะไรอ่ะ
ผมนึกว่าแบบขับรถไปด้วยดูในคลิปไปด้วยไม่ใช่ใช่ไหม
เออ ไม่จริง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 อย่างนั้นได้ด้วยคืออย่างนี้
<laughs> อันตรายนะอาจารย์
ไอแคมเปญนี้เนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ให้คนขับรถเป็นคนดูฮะเขาให้คนนั่งข้างๆ
อ๋อ
หรือเขาให้คนที่นั่งรถขนส่งเนี่ยเป็นคนดูเพราะฉะนั้นเขาจะทำอย่างนี้ด้วยเขาจะพ่วงกับจุดพักรถ
อ๋อ
แล้วก็มีจุดโหลดหนังของ Netflix มันหมายความว่าคนที่มี Account ของ Netflix เนี่ยสามารถไปเชื่อมอินเทอร์เน็ตเขาได้เลย แล้วโหลดเก็บไว้ดูในมือถือได้แบบเป็นออฟไลน์เลยครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่คือแคมเปญที่เขาทำช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
ครับ
นะครับ real time มาก อันที่ 2 ตรงกลางนะฮะ รูปตรงกลาง ตรงนี้ฮะเขาเขียนว่าโฆษณานี้ถูกตัดเนื้อหายาเสพติดออก เพราะฉะนั้นจะเป็นป้ายโฆษณาที่เหมือนกับถูกตัดภาพอะไรออกไปสักอย่าง ไอ้นี่แหละฮะคือโฆษณาของ Netflix เจ๋งดีนะ คือเรื่องนี้เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าเรื่องของนาคอสนะฮะเม็กซิโกเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรม มันเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด เพราะฉะนั้นทั้งเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับยาเสพติด การที่เขาตัดภาพออกไม่โชว์รูปดาราสักคนเลย แต่เขาเจ๋งมากที่กล้าทำแบบนั้นเขาคนจะได้รู้ว่าอ๋อเรื่องมันผู้ใหญ่มากมัน 18 บวก
ใช่
มันเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดค้ายาอะไรเงี้ย แล้วก็มาดูอันสุดท้ายนี่ผมว่าเจ๋งสุดอะเรื่องแคมเปญนี้นะฮะ เป็นแคมเปญ The Haunting of Hill House ครับผม เป็นหนังผีครับผม เพราะฉะนั้นแคมเปญเนี่ยมันต้องเป็นแคมเปญเกี่ยวกับผีผีสักหน่อย เขาเล่นแบบนี้เลยฮะ เอาตึกที่มันดูไม่ค่อยมีคนอยู่ที่มันดูร้างๆ แล้วติดกับ BTS ครับผม ติดกับสถานีนั่ง BTS ต้องผ่านอะต้องเห็น
ต้องเห็น
เออ เพราะฉะนั้นเขาให้ตรงดาดฟ้าตั้งไปเลยฮะทำเป็นเหมือนบ้านร้างๆ แล้วไอ้บ้านร้างๆเนี่ยแค่มองเราก็รู้สึกน่ากลัวแล้วใช่ไหมเออแต่เขาทำมากกว่านั้น
ขนลุกอะขนลุก ยังไงฮะ
วิธีที่เขาทำเนี่ยเขาใช้ไอ้ตัวฮอโลแกรมอ่ะยิงเป็นเหมือนผีอ่ะยิงเหมือนเป็นผีตัวผู้หญิงนะฮะขาวๆแวบหนึ่งสมมติว่าเวลาเรานั่งรถไฟฟ้านะฮะแล้วเราผ่านด้วยความเร็วแบบเสี้ยววินาที แต่ว่าไอ้เสี้ยววินาทีเนี่ยเราดันหันไปเห็นผีไป
มีสะดุ้งอาจารย์
โอ้มีสะดุ้งนะแล้วตัวนี้เป็นไวรัลมากครับเป็นไวรัลที่เขาทำนะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย ไม่ใช่ประสบความสำเร็จเฉพาะการตลาดอย่างเดียวเขายังประสบความสำเร็จด้านเรตติ้งในการดูด้วยนะ เรื่องนี้
ผมเห็นป้ายโฆษณาอยู่ที่หนึ่งที่เยอรมันช่วงนี้แหละช่วงโควิด
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
คือเขาอยากให้คนกักตัวอยู่บ้าน
อืมอืม
เขาทำอย่างนี้อาจารย์เขาจะติดเป็นป้ายเล็กๆแล้วก็
อืม
spoil จุดสำคัญของซีรีส์หรือหนังสักเรื่องเขียนไว้เพื่อบอกว่าถ้ามึงไม่อยู่บ้านมึงไม่กักตัวเนี่ยมึงจะโดนกู spoil นะ
อ่ะเออ อ๋อ เหรอโอ้เจ๋ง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 เออเออ
บอก ใช่ที่เยอรมันนะ ในช่วงโควิดนี่เลย
เออแรงนะแรงกันนะบางครั้งคือมันเสียอรรถรสครับเออ
ใช่ ใช่ไปเจอแบบ spoil
เออบางครั้งแบบมันป้ายอะไรวะเออเราต้องอ่านสักหน่อยนะเออพออ่านสักหน่อยโอเสียอรรถรสเพราะฉะนั้นวันนี้คือเวทีของ
อ่าน
Netflix Netflix ชนะ HBO ไปแล้วซึ่ง HBO อ่ะเป็นเบอร์ 2 ครับผม แต่มันคือวันนี้ครับ มันคือปัจจุบันนี้ แต่เราลองดูในอนาคตครับ อนาคตที่บางบริษัทเนี่ยกำลังจะเดินเส้นเดียวกับ Netflix กำลังที่จะเข้ามาเอเชีย
บริษัทนี้น่ากลัวด้วย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีระบบสตรีมมิ่งอีกเยอะเลยฮะ ที่จะมาเอาตลาดเอเชีย ยกตัวอย่างที่น่ากลัวที่สุดคือ
Disney Plus
Disney Plus ครับผม เรารู้ว่าหนังที่ทำรายได้เยอะที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเลยนะ คือ Avenger Endgame Marvel ครับผม
เกม
ซึ่ง Marvel ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Disney แล้วก็
Disney
Disney Plus เนี่ย แน่นอนว่าเขาจะเอาพวกซีรีส์เกี่ยวกับ Marvel Super Hero มาลง เขาจะเอาซีรีส์เกี่ยวกับ Star Wars มาลง เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่มีฐานแฟนคลับที่
อยู่แล้วใช่ฮะที่นั่น
มี ฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งมากนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีอีกครับ มีทั้ง Apple Plus ครับผม Apple TV Plus แล้วก็มีทั้ง Prime Video ซึ่งเป็นของ Amazon คนที่รวยที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเขาก็มาเล่นในระบบสตรีมมิ่งครับผม ยังมีอีกครับ YouTube Premium
อือฮึ
YouTube Premium เนี่ยมีฐานคนเข้าไปดูเยอะอยู่แล้วฮะพอเขาเริ่มทำพรีเมียมให้คนจ่ายค่า subscription รายเดือนเนี่ยเขาก็ทำ Original Content ของ YouTube เอง เพราะฉะนั้นก็น่ากลัวเยอะนะฮะคู่แข่งต่อไปผมว่าอีกสัก 5 ปีเมื่อทุกบริษัทเข้ามาในเอเชียแล้วเนี่ยเป็นไปได้ที่ดูเดือดนะ การแข่งขันธุรกิจสตรีมมิ่งเนี่ย
แต่คนที่ได้
จะดูเดือดมาก
ผลประโยชน์มากสุดผมว่าเป็นผู้ชม
ผู้ชมจะได้ผลประโยชน์มากที่สุดครับ เพราะฉะนั้นเคสในวันนี้ก็ขอจบ
ครับ
EP เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ขอฝากรายการของเราไว้ด้วยนะฮะ UBS Business Talk ครับผมออนมีอะไรจะฝากผู้ชมไหม
จะอยากให้ผมเล่าอะไรไหมฮะ
อ่ะ เชิญครับผม
ผมมีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟังคือเมื่อวานแม่ผมใช้ผมไปซื้อกับข้าว
อืม อืม อ่า
ซึ่งผมต้องไปซื้อที่ห้างสรรพสินค้าที่หนึ่งใกล้บ้านแล้วทีนี้ผมก็โอเคไปซื้อก็ไปซื้อ
อ่า อืม
ผมก็เปิดประตูรั้วออกไปแล้วผมก็ขับค่อยๆขับมอเตอร์ไซค์ไปช่วงนั้นน่าประมาณสัก4 โมงหรือ5 โมงเย็นเนี่ยอาจารย์
อืม อ่า
ซึ่งรถมันก็ติดมันเป็นช่วงเลิกงานใช่ไหมครับผมก็หวั่นๆแล้ว
อืม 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 อืม
ค่อยๆขับไปขับไปแต่ก็ไม่มีอะไรสุดท้ายผมก็ไปยูเทิร์นโค้งกลับ
อืม อ่า
ซึ่งเราในระหว่างยูเทิร์นโค้งกลับเนี่ยอาจารย์ผมต้องเล็งซอยให้ตรงว่าซอยไหนเนี่ยมันจะสามารถไปโผล่ทะลุกับมินิมาร์ทตรงนั้นได้
อ่า โอเค
อ่า
อืม
คือผมก็เห็นแล้วล่ะผมก็เลยเล็งซอยนั้นเข้าไป
อืม อืมฮึ
ผมก็ขี่เข้าไปอาจารย์
อืม
เอาแล้วมันก็ใช่จริงๆด้วยมันใกล้ที่สุดใช่ใช่มินิมาร์ทนั่นแหละผมก็เลยจอดแล้วก็ลงไปซื้อ
เออแล้ว อ่า อืม
ในระหว่างที่ผมกำลังลงไปซื้ออาจารย์
อืม
มีคนเดินมาหาผมเขาก็มาตรวจแอลกอฮอล์ใช่ไหม
อืม
แล้วผมก็โอเคครับผ่าน
อืม
ผมก็ซื้อของ
อืม
แล้วผมก็กลับมาขึ้นรถ
อืม
แล้วผมก็กลับบ้านในระหว่างทางกลับบ้านที่ผมบอกรถมันติดอาจารย์รถมันติด
เออ อืม
ผมก็ทำยังไงว่าก็หวั่นๆแต่สุดท้ายผมก็ไปยูเทิร์นกลับมาบ้านได้
อืม
ในระหว่างที่กลับมาบ้านหน้าปากซอยผมหน้าปากซอยเล็ก
อืม
ผมก็ต้องมองให้ดีเหมือนกันแต่อย่างที่บอกว่าเป็นบ้านเราเราผ่านมาบ่อยจำได้ผมก็เลยขี่เข้าบ้านและสุดท้ายก็เอาของไปฝากแม่ได้ขอบคุณครับ
อืม อืมอืม นี่มึง เท่านี้เลยเหรอ โอเคครับผม ขอบคุณที่เสียเวลามาฟังเรื่องไร้สาระเรื่องนี้ครับผมขอบคุณครับผม
อาจารย์ตั้งใจฟังมากเลย